ไปละ วอยูวอยู <laughs>
อะไรอะ ฮาโลวีนเหรอ
มันโง่วะกูแต่งคริสต์มาสฮาโลวีนเหี้ย
เออมันโง่จังวะว่างั้นอ่ะเขาว่างั้นอ่ะ
Yo, she wanna tour.
อันนี้ลุงปะ ใช่ลุงปะ หรือว่าคนนี้ลุง อืมฮึมฮึมฮึม หรือว่าในรูปไม่มีคุณลุง อ๋อ เฮ้ยหล่อเนี่ยทำเป็นเล่น หล่อเนี่ย ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรดูแขนเอา
ก็ไปหวานเสน่ห์แต่เขาอีกเนาะ
ใครวะ
เดี๋ยวทีซีก็ติดนายแล้วเพื่อน
โหฟังจริงละ
มีอาการมีอาการ
ว่ามอไซค์คว่ำบนเขาชัวร์เลย
สวัสดีครับลุง
อ่า เอายังไม่ตายเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เล่าให้ฟังดิ
พอดีว่านรกไม่รับครับ
เย้ เท่อะทำอะไรก็เท่นะ
เราแล้วเราสองคนอ่ะเราสองคนยังไงเราอ่ะหึเราอะผมกับแชทเนี่ยยังไงเราสองคนเนี่ยหึ เราจะเอาไงกันดี ไหนพิมพ์มาสิเราจะเอาไงกันดีบอกมาสิ หึเราน่าจะได้มีเรื่องกันแล้วเราสองคนเนี่ย หนึ่งเวส300กว่าๆก็ได้นะจริงๆแล้วหยอกหยอกหยอกเล่นครับ หึเราจะเอาไงเราพูดมาสิเราจะเอาไงกันหึพูดมาสิเร็วๆสิ จะดูต่อไหม จะไปดูจะดูต่อจะได้ให้อันนี้ หืม เราดื้อกันมากเลยนะเนี่ยเรารู้ไหมวันนี้เราดื้อกันมากเลยนะ หืม ดื้อที่สุดเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ
น่ารักอ่ะ
เลิฟเลิฟนะครับ อืม บ๊ายบายครับผมเจอกัน
น่ารักอ่ะ
ดื้อที่สุดเลยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ไปนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ เลิฟเลิฟนะครับ อืม บ๊ายบายครับผมเจอกัน
เออเออ น่ารักอ่ะ เมื่อยเลยเวลาเห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อยอ่ะ ทำไมเขาคุยกับคนดูน่ารักจัง น่ารักอ่ะ
เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอเคยทำอะไรเอาไว้ ลืมอะไรหรือเปล่าว่าเธอเคยทำให้ฉัน
อ๋อตอนถอดหมวกส่งมันส่งทุยทรงผมเป็นทรงนี้เหรอ เพิ่งเห็น
เธอลืมไปหรือเปล่าว่าเธอเคยทำอะไรเอาไว้ ลืมอะไร
โอ้ยเฮียแล้วพอใส่หมวกก็เป็นแบบอีกทรงโคตรเท่ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เขาไม่สบายหรือเปล่าคะ เขาหายไป2 อาทิตย์เลยเหรอ เขาไม่สบายหรือเปล่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ว่าเธอเคยทำให้ฉันเกือบตายเธอมันฆาตกรความจำเสื่อมในใจฉันยังมีคราบเลือด จากเธอที่เคยทำร้ายกันอยู่เลยแต่เธอน่ะลืมมันไปหรือเปล่าว่าเธอเคยหักอกฉันเอาไว้ ลืมเรื่องราวเก่าๆที่เคยทำร้ายที่เคยทิ้งไป ตอนนั้นเธอให้เหตุผลว่าเธอเบื่อ ตอนนี้คงความจำเสื่อมใช่ไหม
นี่เดี๋ยวเย็นนี้หนูจะเล่นเพลงนี้อะ จะเล่นเพลงนี้แหละแผ่นเสียงนี้ แกไปเที่ยวแหละอืม2 อาทิตย์แล้วนะ เคยหยุดนานขนาดนี้ปะแบบที่ stream มา หรือว่าอันนี้ปกติ
จำมายัง
ผมอยู่ป่าละมอกำลังรอไปมันคืออะไรวะ
มาบ้านตะพวงบ้านตะพวงเร็ว
ๆกำลังไปบ้านตะพวง รอไปดีบ้านตะพวงเป็นไงบ้าง
ใช่บ้านกูรออยู่ใต้บ้านตะพวงเนี่ย
46ตะพวงมา
บ้านตาพวง
ตะพวงไม่มาตะพวงหายไปไหนแล้วตะพวงโดนเล่นเดี๋ยวดิ
บ้านตะพวงแล้วจะถึงบ้านตะพวง
นี่ไงกูจะเสาละ
เนี่ยหลังมึงเนี่ย บ้านตะพวงเนี่ยมึงไม่เห็นหรอ
โอ้ยอย่างรับอ่ะ
<laughs> บ้านตาพวง
แบงค์ มึงขุดอันนี้เด็กตัวเด็กมันก็ออกมาดิมึงอุดไว้ แบงค์อุดรู อุดที่อะไร
อ้าวเขาไม่เล่น Minecraft กันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไอ้จ้า ไอ้จ้า
ครับตา
ไอ้จ้ากูอยู่น้ำอ่ะจ้า จ้า จ้าเร็วจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยเอาเอาจ้าพี่ขอโทษ
กันเอง
พี่ตกใจ วิ่งมาใหม่วิ่งมาใหม่ จ้าเฮ้ย จ้า จ้ามังกรมาจ้า จ้าพี่จะตาย จ้า จ้า
ไปกลับไป
จ้า จ้า
เรื่องมันก็ได้
จ้าพี่เจอผี โอ้ยจ้าตาย จ้าโอ้กูตาย จ้า จ้า จ้า
จ้า จ้า
พอแพ้เราเดียว
พอมาตรงนี้แล้วคิดถึงน้องยินอย่างเลย
อดีตกลับมาไม่ได้หรอกน้องอนาคตอะ ทำได้
จริงเลย
ก็ไม่คุ้มเดี๋ยวคุณแรกกับผมไหมผมว่าตั๋ว2,000ให้คุณเนี่ย2 ใบไอ้1,000 2 ใบแล้วก็ตั๋วแสนมา
ก็ได้ถ้างั้นก็เจอกันแค่วันเดียวนะเอาไหมล่ะ
เอาแล้วอันนี้คืออยากเจอเหรอครับ
อ่ะไม่อยากให้คุณรอแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วเจ้ากรรมในเวรพี่ก็จะหายไปเลยนะ
ก็ไม่ได้เจอแล้วแหละ
ถามทางครับ
อ๋อถามทางอย่างไรโยธินถามทาง
ไม่ใช่ถามทางครับถามความในใจครับพี่โบ
แล้วคุณจะมาหึงผมเรื่องอะไรใช่ปะ
โอ้โห
ถ้าคุณคิดว่าหึงแสดงว่าคุณแคร์ดิ
แคร์ปะเนี่ยโหลแคร์เปล่า
แคร์ป่ะครับแคร์ป่ะ
แคร์เปล่าแคร์ปะแคร์ปะ
แคร์ป่ะ
แคร์ไหมล่ะ
แคร์ป่ะใช่แคร์ป่ะใช่แคร์ป่ะใช่แคร์ไหม
ใช่แคร์ไหมอันนี้
ฮะ เรียกรวมบ้าน
ทำไมครับผมจะอยู่กับคุณสักหน่อยไม่ได้ได้ไง
ก็อยู่ได้อีกประมาณ5ฮะเดี๋ยวนะคือคุณอยากอยู่ด้วยเหรอ
เป็นไรครับเป็นไร
เป็นตัวของตัวเองไง
ไม่สนใจเป็นของคนอื่นบ้างครับ
เป็นของใครดีอะคะ
เป็นกับผมไงครับเป็นกับผมนะ เป็นไหมจ๊ะเป็นกับผมอะเป็นไหม
ของนี้เลยหญิงก็
เป็นไหมจ๊ะ
หญิงเนี่ยแหละหรือจะให้เป็นของ
แต่ฉันก็กลัวสักการเธอบอก
มีแฟนแล้วก็ไม่บอกไม่ก็คุณมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้
เอ้า นี่หึงเหรอเนี่ย เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าหึงอะโอ้
อะไรใครไม่ได้นะไม่ได้หึงเนาะ
ไม่เหมือนมีคนคิดถึงพี่เลยว่ะพี่มาสายแค่แป๊บเดียวเหมือนมีคนคิดถึงนะฮะบัสจริงปะ
จริงๆอันนี้มีจริงๆนะ
นี่ไปเขาด้วยไหมครับเนี่ย
ครับ
อยากรู้เหรอคะอันนี้
ไม่พี่เปาไปเขาด้วยเหรอครับ
ไป
อยากรู้เหรอคะ
ข้อมูลนะครับ
อะไร
ข้อมูลนะครับ
ไม่ให้อยากได้ก็มาลวงเอาอะ
มีแบบนิดนึงคือนึกถึงบ้างเลย
ถ้าคนนึกถึงมีปะ
ต่อขนาดนี้คิดถึงคุณนะคะ
อันนี้แสดงMV เพลงอะไร
เพลงนี้ครับเพลงนี้
แป๊บนึงนะ ตั้งใจฟังแป๊บ อุ๊ย ไม่ลืมนะ
ทำไมเดินท่านี้ครับเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วเหรอ
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้แล้วคุณไม่เคยเดินอ้อยอิงนะ
อุ๊ยทำไมจำได้อ่ะ อุ้ย
ก็เดินท่าผู้ชายครับ
อุ้ย
เอาแล้วเวลาคุณไม่ตอบคำถามเลยนะครับ
คำถามว่า
แคร์ไหมแคร์ป่ะครับ
แคร์คะแคร์
ถ้าผมบอกลาคุณแล้วผมมาเจอคุณนะ มันก็ไม่ดีป่ะ
ไม่เป็นไรก็เจอกันใหม่ say hi ใหม่
ไม่เอาครับผมไม่ชอบทักใครใหม่ ผมชอบอะไรเดิม
โห โห ไอ้เหี้ย นั่งยิ้มจนแบบเมื่อยแก้มอ่ะทำไมน่ารักจังอ่ะ อืม
พูดกับคนดูหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อเอส
ที่แบงค์บังคับให้ใส่
คนนี้ใคร
ไปพูดกับคนดูหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเราชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อเอส
ที่แม่บังคับให้ใส่
อันนี้บ้านใครอ่ะ
ไอ้ตีขาดเท่าไหร่อ่ะ อ้อนกูเดี๋ยวอ้อนกูเดี๋ยวอ้อนกูเดี๋ยว อ้อนกู
ครับคุณลุงไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
อ้อนดีอ้อนดีเดี๋ยวให้เลยแค่อ้อนเนี่ย
อ้อนอะไร
อ้อนกูเดี๋ยว
อ้อนอะไร
อ้อนที่กูจะให้มึงเนี่ย
คุณลุง
อ้อนที่กูจะให้มึงเนี่ยกูมี5,000เนี่ย
สารตีตีสนับ
อันนี้
งั้นเอางี้เอาง่ายเลย
นะครับ
มึงดวบกูดิมึงดวบกูได้ปะ
ดวบ
เอาดวบดิ
พี่ปีหลับตาสักทีนึงอ่ะพี่ชาย
เขาเป็นที่อะไรวะไม่เจียวเขาก็เจียวกูไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาเป็นที่อะไรวะ
หลับตาสักทีนึงอ่ะ
ได้ชนช้างอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
ไว้ก่อนอะไรอะไร
ครับ
น้องเนยอยู่ไหนครับน้องเนยน้องเนยมา
น้องเนยไปนั่งเลยครับ
ครับ
น้ำมะนาวครับ
เดี๋ยวเคลียร์
จะตาย
โอ้โห
ครับผม
หอมไหมคะเชิญค่ะ
ไม่ใช่นาทีนี้มา
อะไรนะครับ
รอให้ปอมเลือกคนนึงนะครับ
หอมไหมคะ
หอมครับหอมมากเลย
ครับผม ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร
คนไหนพี่เอาคนไหนอะไรพี่เราเช็คซาวใหม่ก็ได้นะ
ไม่รู้ มีชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างนะครับชื่ออะไรบ้างนะครับชื่ออะไรบ้างนะครับ
พี่ตีท่านั่งพี่ท่าไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเรียกเหรอเหลือใครบ้างนะครับเหลือชื่ออะไรบ้างนะครับ
โชยุค่ะ
ท่าที่
โชยุเหรอแล้วพี่อะไรครับ
ท่าที่เท่าไหร่ครับพี่
ลามาค่ะ
แล้วมีใครครับมีใครครับมีใครครับ
น้องมะนาวนี่ชื่อจริงๆชื่ออะไรป่ะชื่ออะไรครับเนี่ย
อลิซาเบธเจ็บ
อลิซาเบธ
แล้วมีใครครับหมดยังครับ
พี่อยากรู้จักชื่อจริงอยู่ละไม่อยากรู้จักชื่อในร้านอยู่ละ
อะไรนะคะ
ทำไมเหรอคะ
มีอีกป่ะครับมีอีกป่ะครับหรือหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ชวนคุยไม่เก่งนะครับพี่จะบอกผมก่อน
หนูก็
ไอ้เหี้ยยังเลือกไม่ได้เลยว่ะ
พี่ก็เลือกมาสองคนดิพี่
อะไรเก่งเหรอครับ
ใช่เหรอ
พี่มุมซ้ายเลยมุมซ้ายครับ
เอาคุณโชว์อยู่อ่ะหนึ่งคนอ่ะแล้วมีใครครับ
มะนาวด้วยดิ
ก็แตงโมแล้วก็ใครอีกคะ
แป๊บนึงนะคะ
ครับ
จำชื่อใหม่ก็ได้ค่ะเผื่อเขาจำชื่อไม่ได้
ครับ อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
ยะ
ชื่อไม้นะคะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับหนูจะสิงพี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยรู้สึกว่า
เอาคุณธานะครับ
นี่หนูสิงพี่แล้วนะ
ก็แตงโมค่ะ
โอ้โห
เอาคุณธานะคุณแตงโมก็ได้ครับขอบคุณครับ
ชอบไหมคะแบบนี้อ่ะ
โอ้โห
เอาคุณธานะคนเดียวดีกว่า
คนเดียวดีกว่า
ขอโทษทีครับ
อ๋อชอบครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
แค่ชอบเองเหรอคะเธอค่ะ
โอ้โหโอ้โห
อะไรนะครับ
แล้วคนผมสั้นนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูอย่าโยกเยอะหนูอย่าโยกเยอะโอ้โห
อันนี้คุณธานะเหรอ
ชอบไหมล่ะคะ
หนูอย่าเลื้อยครับหนูอย่าเลื้อยครับ
แล้วพี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวหนูเจองูนะ
ชื่อบอยจอยครับบอยจอย
เรียกอย่างอื่นได้ไหม
อะไรนะครับ
เรียกอย่างอื่นได้ไหม
เรียกอะไรครับ
เรียกว่าที่รักได้ไหม
ได้ครับที่รักมากกว่าจุ๊บก็ได้ครับ
มีแต่คนหลุดๆอ่ะ
อ๋อเรียกพี่เฉยๆครับเรียก
ชอบแดนตรงเนี้ยครับแดนแบบที่ตรงกว้างครับ
ใช่ครับ
แบบนี้เหรอคะ
โอ้โหโห
จริงปะครับ
อะไรนะครับสวัสดีครับรุ่นใหญ่
ชายชอบสาย
นะคะ
หนูลองกดยืนยัน
สายอะไร
สายค่ะสายหน่อย
ไม่เลยมึงมาที่นี่ทำไม
มันมีอะไรกันปะเนี่ย
ไป
พี่ตีสวัสดีครับ
ชอบแบบนี้เหรอคะ
ชอบครับเป็ดท่าหาท่าอยู่ครับ
ยี่นี่เดี๋ยว
หนูไม่ได้เห็นพี่ชวนนี่ไปหรอ
งั้นเรียกว่าที่รักได้ไหมครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ได้เหรอครับ
ขาอ่อนเหรอเนี่ยต้องอุ้ม
ใช่ค่ะเดินไม่ไหวเลยอ่ะ
ต้องอุ้มแล้วหรือเปล่า
ได้สิคะ
ได้ค่ะ
มันอุ้มแบบไหนดีอะครับ
อุ้ยขาอ่อนอีกแล้วอ่ะ
อ๋อหนูอยากได้อะไรดีกว่าหนูกอดพี่อย่างเงี้ยหนูอยากได้อะไรดีกว่า
หนูยังไม่มีค่าเทอมเลยอะค่ะ
โอ้โหหนูเท่าไหร่นะครับ
โอ้โห มาแล้วเฮียค่ะ
ไม่อยากได้ท่าแบบนี้ครับ
พี่อยากให้เท่าไหร่ละคะ
มี
บ้างสองโต๊ะนะคะ
ที่รักก็เธอมาหน่อยได้ไหม
เลขอะไรหนูเลขอะไรหนูกระเป๋าเลขอะไร
702ค่ะ
อากาศอยู่กับใครอ่ะน้องอะไรอ่ะ
ฮานะ
อ๋อฮานะเหรอโอเค transfer เลย transfer ไปเลยพี่ขออนุญาต trade ศพเลยมึงอุ้มต่อได้เลยนะ
เพื่อนพี่เขาไม่ไหวแล้ว
มึงอุ้มต่อเลยเวลาเดินต่อเลย
อะไรนะคะ
เพื่อนพี่เขาไม่ไหวแล้วครับ
มองไม่ค่อยชัดเลยครับ
ใครลือคะไม่มี
ที่ร้านสายตาสั้นเหรอ
ให้หนูแนะนำให้ไหมคะ
ขอจิ้มหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
จิ้มหน่อยได้ไหม
ครับได้
จิ้มตรงไหน
ตรงไหน
สู้มือครับสู้มือ
จิ้มตรงนี้ได้ไหมครับ
แล้วต้องทำแบบไหนคะถึงจะน่ารักสำหรับพี่ค่ะ
เน่เน่
เว้ย
โอ้โห
ปาเพื่อนปาเพื่อน
ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
เสียงโคตรนัว
แนะนำมาว่าถ้าอยากได้สู้มือแบบสู้สุดใจอ่ะ เล่นสุดทุกอย่างอ่ะเน่เน่เลยครับน้องเน่เน่เลย
มันสุดไม่ไหวดิเพื่อนมันสุดไม่ไหวดิเพื่อน
เฮ้ยนายอยากได้สุดไม่หรอนายอยาก
ไม่ได้
เปรียบไม่หรอ
พี่อยากได้สุดไม่ใช่ไง
นายอยากได้เปรียบไม่หรอ
มันก็สุดได้แต่มันไม่ได้อ่ะเพื่อน
มันไปไหนไม่ได้หรอกเพื่อนมันในนี้ไงนายต้องสุดดิ
ก็อยู่นี่แหละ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 
เริ่มเมื่อย
ฟังแบบคอยฟังก็พอแล้วใครฟังก็ฟินแล้วอ่ะ
ไปนั่งด้วยอะค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ครับ
ฟินแล้วอ่ะแค่ฟังก็ฟินแล้วอ่ะไม่ต้องไปต้องอะไรนี่ก็ได้
ไอ้จวนขอน้องเน่เน่
แค่ฟังก็ฟินแล้ว
แตงหรือเปล่า
เนี่ยเหลือสองคนนี้
เหรอไม่มันอุ้มแตงเลยด้วยเหรอวะ
นี่มันนี่แตงโมนี่กับ
อันนี้ผมขอถามเลย
อ๋อ
มันทำสุดได้แค่ไหนอะครับ
คือจะเอาเขาสุดจัดอะ
มึงจ่ายไหวอ่ะ
นี่สองคนเอง
ถ้ามึงยอมสุดมึงจ่ายไหวเขาก็สุดว่า
พี่เปาจ่ายพี่
นี่แตงโม
อะไร
ไม่เป็นไร
ลุยแล้วงานเนี้ย
ขอร้องแล้วค่ะหนูไปส่งไหมล่ะคะ
ส่งที่ไหนครับ
ส่งที่ห้องก็ได้นะคะ ถ้าพี่สะดวก
โอ้โห
พี่เป็นบ้านนะครับผมมาหาพี่ที่บ้านได้ไหมครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห
ไปได้เหรอคะ
มาได้ครับเราอยู่ตรงไหนครับส่งโลมาเลยครับเดี๋ยวพี่ไปรับครับ
โอ้โห
อันนี้โลในไหนคะเนี่ย
เอาโลไหนครับได้หมดครับตอนนี้ครับ
โอ้โห
ได้หมดครับขอให้บอกครับโลจะเอาโลไหนครับ
ใจเย็นๆเพื่อน
อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนเราเล่นแค่นี้ไงเพื่อน
เพื่อนจะพูดกลมๆดิ
ตรงนี้
เขาถามไงว่าจะเอาโลไหนบอกไม่หมดไง
ไปไหนคอไม่ดีเลยค่ะ
ตรงนี้คนมันเยอะไปไหม
ไม่ดีหรอกครับผมปกติครับ
จะไปไหน
มีห้องลับไหมครับช้าง
มีแบบคุยแบบสองคนป่ะคุยแบบสองคนป่ะประเด็นนะ
อยากแยกห้องแล้วครับมีห้องแยกไหม
มีห้องแยกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้เป็นคนทำห้องแยกนะครับ
งานเอางานเพื่อนพี่ไปช่องวีชั้นสองว่างป่ะครับ
ชั้นสอง
มีห้องส่วนตัวป่ะมีห้องส่วนตัวป่ะ
มีค่ะมีอยู่ค่ะ
พาไปหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อมันต้องอยู่ในห้องนี้เหรอพอดีพี่เขินเลยพี่พูดไม่ค่อยออกเลยนี่ตอนเนี้ย
กระซิบกับน้องเขาสิ
พี่เปิดกระซิบได้นะพี่แล้วพี่เปิดกระซิบ
กูยืนจะไม่ไหวนะแจ็คเพื่อน
พอพี่ต้องเปลี่ยนกางเกงตัวนั้นมาแล้วพี่ก๊อตตัวนั้นน่ะที่พี่เปลี่ยนมา
น้อง เขาก็ขยันบทเนาะ
โอ้โห
แล้วน้องเนยนี่ทำอะไรได้บ้างนะครับขออีกที
แป๊บนึงนะผมไปเปลี่ยนกางเกงหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่ติ
ตกลงจะส่งโลมาหรือเปล่าครับที่จะได้ไปหาครับตอนนี้เลยครับ
อะไรนะครับ
พี่ไปบอกว่าโลไหนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
Google Map ครับ Google Map ครับ
พี่ไปเข้าห้องน้ำหรือพาพี่ไป
พี่ตีคุมพฤติกรรมพี่เปาหน่อยพี่
ได้
หลายรอบ Google Map ครับเดี๋ยวพี่เรียกมาขับรถแป๊บนึงครับ ได้เลยครับ
พี่ส่งคอมเหรอ
พี่ตีคุ้มหน่อยพี่งานบ้านแตกนะไม่งั้นบ้านแตกจริงนะ
คุมพฤติกรรมหน่อยเขาไปซัดมาเขาไปซดมาแน่เลยว่ะ
รัศมี100 โลอ่ะพี่ไปได้หมดอ่ะตอนเนี้ย
จริงนะบ้านเขาแตกจริงนะ ต้องคุมละ
ใจเย็นๆนะคะ
อย่าเผลอส่งนะครับ เผลอมีรถไปส่งนะตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ไปรับเลยนะ
เดี๋ยวไปหาเลยครับเดี๋ยวไปหาเลยครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้รถไปรับดีกว่าไม่ต้องมาพี่ไม่ไปหาละ
โอ้ยเมื่อยว่ะ
อะไรนะคะ
พี่อยากเห็นหนูใส่ชุดยูนิฟอร์มเด็กนักศึกษาแล้วอ่ะ พี่อยากเห็นหนูใส่ชุดยูนิฟอร์มข้างหลังเนี่ย ตรงชุดนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องไปคุยกับ คนดูแลอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่รอเห็นหนูใส่ชุดนี้ตอนแบบหลังหนูเลิกงานก็ได้ครับ
ครับ
ได้เลยครับ
จะเปลี่ยนไหมคะ
ฮะ ฮะ แม่ไหนมึงไอเด็กเหี้ย แม่ไหนมึงเด็กไหนเนี่ยไป เหี้ยดิ
ไหน
เด็กเหี้ยไปเนี่ย
ไอ้สัตว์
ตบดิมาไหนเนี่ยมาไหนไปงั้นเลยเด็กเหี้ย ไป ไป ไป
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
เด็ก
มึงเป็นใครอ้าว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 
ชื่ออะไร
เดี๋ยว
ชื่อไอ้เพียวปะเนี่ย
เฮ้ยเด็กไหนอะเด็กไหนอะเด็กไหนอะ
ไอ้เพียวไอ้เด็กเหี้ย นี่ไง เฮ้ย ไอ้ผู้จัดการร้านมาไล่เด็กออกไปหน่อยสิครับมีเด็กเข้ามาครับเนี่ย
ยาวยาว
ไอ้ผู้จัดการผู้จัดการ มีเด็กเข้ามาเนี่ย
เอาเด็กเข้ามาได้ไงเนี่ย
เนี่ย
สองก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉัน
ไล่เด็กออกไปดิ
ได้ครับโทษทีครับโทษที
มาด้วยครับน้องโอ้ยเด็กถือปืนเลย
ไอ้
ไปนมมานี่มาหนุ่มมานี่มาเดี๋ยวให้
เอาเราครับพี่หน่อย
ทั้งลิงทั้งเด็กมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมา
พี่โดนสาปเป็นเด็ก
มานี่มา
พี่โดนสาปเป็นเด็ก
คนเลยมาสามคนเลยสองสามคนเนี่ยมา
อันนี้เกาะอะไรคะน่ะ
พี่โดนสาปเป็นเหล็กครับเป็นเด็กครับ
เจ๊
ป้า
พี่โดนสาปน้ำมะนาว
โอ้โหโอเคเอาเกาะอะไรคะน่ะ
ไปห้อง
ตีไหนตี
เปล่าเพื่อนโดน